ภาษีพวกนี้ไม่แพง เดิมๆรถเดิมๆไม่ไม่ชนหนักครับผมเดิมครับ แล้วรถขับละเอียด ส่วนมากอะซิตี้โฉมเนี้ย ถ้าเป็นปีสุดท้ายอะส่วนมากจะปัญหาน้อยถ้าเป็นแบบมาประมาณปีสองพันสอง สองพันสาม สองพันสี่อะไรที่เขาเป็น อ่า ไอ บี เอส ก็มีชนอยู่บ้าง
นี่ สวัสดีครับ พ่อต้องพ่อต้องนับด้วย พ่อต้องนับ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ อันนี้เรากันได้ให้ที่ภูเขา
เดี๋ยวแจมจะพาชมวิวรอบๆนะครับภูเขาว่ามันสวยงามขนาดไหนวันนี้แจม มากับน้องแล้วก็มากับพี่เอิญพี่อื่นด้วยนะครับมันมาด้วยกัน
เพื่อนๆวันนี้มีธนูด้วย
ครับวันนี้โปรแกรมนี่กับของเล่นของโปรแกรมนะครับ นี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเป็นอะไรโปรแกรมโชว์หน่อยครับ ข้างหลังก็จะเป็นแม่น้ำนะครับ
แม่น้ำกับภูเขา
ภูเขาสวยๆ
ภูเขาใหญ่นี่
ภูเขาสวยๆเลย นี่
นี่
นี่ นี่ เดี๋ยวจะให้น้องโปรแกรมไปพาไปชมเต็นท์
อ่ะ
ของพี่ เอิญกับพี่เอิญนะครับแล้วก็เต็นท์ของโปรแกรมด้วยครับผมเดี๋ยวไปติดตามกันได้เลยโปรแกรมพาเพื่อนๆ ไปดูเต็นท์ ของพี่ก่อนนะครับไป ไปให้โปรแกรมพาไปนะครับ
ก็จะอยู่ฝั่ง
นี่ครับ เต็นท์เต็นท์พี่เต็นท์พี่เอิญกับพี่เอิญก็คือเต็นท์ เต็นท์สีเหลืองๆตรงนี้นะครับ อืมพี่เขาก็ยัง
เป็นของเราสีดำ
เต็นท์ของเราสีดำเราจะให้พี่โปรแกรมพาเข้าไปดูข้างในหน่อยว่า เต็นท์มีอะไรบ้าง
เป็นใคร
อยู่ ใช่
จะดูของพ่ออุ้ยก่อน
ไปเต็นท์ของพี่อุ้ยก่อนนะครับ
นี่ พ่อ
นี่เลย
ตอนนี้ก็มีพัดลมด้วย
เต็นท์ของพ่ออุ้ยก็จะเป็นเต็นท์โคแมนนะครับ นี่เราพาไปดูข้างในเลย
พัดลมก็มี
นี่พัดลมก็มี เผื่อร้อนก็เปิดพัดลมได้มีพัดลมแบตเตอรี่นะครับ พัดลมนี่
ดีแรงมาก
อ่าพี่แจมเปิดให้ดูนะครับ แล้วก็ไปดูข้างในห้องนอนนะครับมีอะไรบ้างในห้องนอน ในห้องนอนก็จะมีเป็นที่นอน
อืม
ที่นอนเป่าลมนะครับ
เป็นเอาลม
ที่นอนเป่าลม
มาดูข้างล่างต่อไปนะ
แล้วก็เราจะพาไปดูห้องนอน ของพี่แจมนะครับ
โอ้ยเจ็บตัว
อืมพี่แจมเปิดให้ดูหน่อย
แล้วปวดละ
โอเคอันนี้เป็นถังน้ำแข็งนะครับ
นะ
นี่ให้พี่แจมเปิดให้ดูครับ
เพื่อนๆมาแล้วนะ เย้เพื่อน
ของของ ของพี่แจมก็จะเป็นสีโทนดำนะครับ
โบดำนะ
ครับอันนี้เป็นทางเข้า ทางเข้าก็จะเป็นพรมเช็ดเท้านะครับเพื่อนๆถอดรองเท้าก่อนเข้าห้องด้วยนะครับ
นี่นะนี่ทุกคนนี่นี่
อืมข้างในก็จะมีมีที่นอนที่นอนเป่าลมเหมือนกันนะครับอันนี้ยังไม่ยังไม่ปูที่นอนนะครับแล้วก็มีที่นั่งเล่นตรงนี้นี่ สวัสดีครับนี่คนนี้นี่ นี่ข้างในข้างในเดี๋ยวพาไปดูข้างในครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับเพื่อนๆนี่
เจ้าของบ้านเมื่อกี้
ข้างในก็จะเป็นพรมนอนแล้วก็เป็นที่นอนเป่าลม
ไหนจ๊ะ
ให้ให้เด็กๆเล่นเด้งดึงได้นะครับ
มาดูมาดูแสงไฟ
นี่พี่พี่พี่จำโชว์เด้งดึงหน่อย
เฮ้ย
โชว์
รถมีแสงด้วย
โชว์เด้งดึงหน่อยครับ
พ่อ
นี่
มีแสงเลยเนี่ย
<laughs> เด็ก
พ่อมีแสง
ครับ เด็กๆสามารถเล่น
พูดได้
เล่นเล่นเด้งดึงได้ครับ นี่นี่นี่เด้งดึงสนุกกันใหญ่เลยครับ เออโอเค
แกมเดี๋ยวมันจะโดนตา พ่อมันมีไฟด้วยอ่ะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเย็นๆเปิดไฟแล้วจะมาถ่ายรีวิวให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ว่ามันจะสวยแค่ไหน
ใช่ เดี๋ยวว่าก็มีบ้านนี้มันอาจจะมีไฟไหม
ตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปชมพระอาทิตย์ตกดินก่อน โอเค
มา มา
เดี๋ยวพาไปชมพระอาทิตย์ตกดินก่อนนี่พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้ว นี่ครับพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วครับ ตรงนี้นะครับ
พ่อครับ
ครับผม
พาพาไปดูตรงนั้นกับรถด้วยกับเต็นท์เขาอ่ะ
นี่พระอาทิตย์ตกดินสวยงามเลยนี่
แม่ดูสิ
นี่ นี่พี่แจมไปแล้วครับ นี่ วันนี้วันนี้วันนี้เทล่าก็จะมาด้วยนะครับ วันนี้น้องเทล่าก็มาด้วยนี่ไง น้องเทล่าบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยบ๊ายบายสวัสดีครับเพื่อนๆหน่อยครับ สวัสดีครับ โอเคครับโอเคครับ เจ๋งมากครับ ไหนครับ นี่จะให้ดูชัดๆนะครับ ตรงตรงตรงฝั่งนู้นเป็น อีกประเทศหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นแม่น้ำโขงนะครับ
วันนี้เรามาเรามาที่ไหนมาดูกัน
ไอเชเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่รีวิวนะครับ
นี่นะคะสวนตาเขียว
ตัวนี้เราอยู่ที่
ตาเขียว
สวนตาแคลแคมนะคร
เขียวแคมตาแคมั
บ นี่สวยๆเลย นี่
ก็
ส่วนพระอาทิตย์เดี๋ยวให้น้องรีวิวให้ดู
ตรงตรงนู้นก็จะเป็นฝั่งลาวด้วย
ลงน้ำด้วย แม่น้ำเรียกเขาเรียกว่าแม่น้ำอะไรครับ เรียกว่าแม่น้ำโขง
ใช่
ตรงนี้แม่น้ำโขงนะครับเพื่อนๆครับผม
พ่อ ไม่รู้เขาถามแกมานั่นถ้าไปอีกฝั่งก็จะเป็นฝั่งลาว
ครับ ใช่ครับ ข้ามมาข้ามข้ามแม่น้ำไปก็จะเป็นฝั่งลาวแล้วนะครับ เพื่อนๆเออ
แต่ยายหนู
แต่ว่า คงว่ายไปไม่ไหวครับ คงจะเหนื่อยก่อนนะครับ แต่ถ้าขี่เรือน่าจะข้ามได้อยู่นะครับ
แต่ยายหนูบอกไม่ให้ไป
อืม ใช่ เดี๋ยวมืดๆเดี๋ยวมืดๆเดี๋ยวเรามามาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูก่อนว่ามืดๆมันจะสวยแค่ไหน เวลาเราเปิดไฟเต็นท์เรา เวลาเปิดไฟมันจะเป็นยังไง สวยๆแค่ไหน
พ่อ
เดี๋ยวคอยติดตามชม
พ่อ พ่อ
กันตอนมืดได้เลยนะครับเพื่อนๆ
พ่อครับ
ก็จะตามกันด้วยนะครับ
พ่อ เจ้าของบ้านอันนี้ฝากติดตามช่องโปรแกรมด้วยนะคะพ่อ
พ่อครับ
โอเคครับ
ครับ พ่อตอน